สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะเนาะ มาแล้วมาแล้วมาพ้อกันคือเก่ายามมื้อสวยๆอืมเพิ่นกำลังมาเทพื้นให้เทพื้นหน้าบ้านให้เนาะยามฝนตกฝนรินมาแฉะรถเข้าก็บ่ได้พอดีบอสเพิ่นสิเทถนนหน้าบ้านเพิ่นคือกันเทถนนหน้าบ้านเพิ่นพ่อใหญ่ลี่เลยว่าคือบ่เทให้นำแหน่มันจื้นไปยากมายากว่าซั่นบอสกับซอก็เลยจัดการให้ขอบคุณบอสกับซอเด้อค่ะอืมเทไปแล้วได้แล้วหน้าห้องน้ำตั้งแต่หน้าห้องน้ำมาพี่น้องจนสุดหอพู้นล่ะเทไปแล้วได้ได้ได้หลายเติบแล้วเออถ้าแม่นห้องก็สิเป็นห้องหนึ่งล่ะพี่น้องกำลังจะปล่อยลงแล้วบัดนี้น้ำสิไหลไปทางใดพี่น้องว่าสิบ่ไหลเข้าโดมบ่เบิ่งแม่หนุ่ยว่ามันค่อยทางพี้เดะนี่กินข้าวง่ายไปน้อพี่น้องเอ้ยเจ้าของช่องก็คาแต่เฮ็ดจั่นอยู่บ่ได้สนหยังมื้อเช้าแม่นุ่ยว่าอั่นพ่อจะเอาไม้อัดมาเฮ็ดจั่นมันสิได้จักมื้อมันมันไปถึกน้ำมันก็อืดถ่อนตัวไม้อัดนั่นล่ะเจ้าอยู่ซื่อๆโลดปากเจ้านะได้สองมื้อก็สร้างข้อยเพิ่นว่าโอ้ยก็สร้างข้อยเป็นหยังมันสิยากผู้สิพาไปพามานี่แหล้วมันบ่คุ้มค่าเนาะพี่น้องเฮ็ดเมื่อยซื่อๆเปลียงตะปอกตะปูซื่อๆอืมกำลังสิปล่อยปูนอีกแล้วพี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดคิวน่ะเนี่ยอยู่นี่ ฝนตกฝนรินก็ไปยากมายาก มันเป็นขี้ตม มื้อแลงมีแมวล่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงแมวล่า พบกับพ้อกับหมอแคนระดับโลกเด้อพี่น้องพ่อใหญ่สมบัติเด้อพี่น้องเด้อ สมบัติกับสมบัติเด้อมื้อแลงปะทะกัน หมอแคนสมบัติ พ้อกับสมบัติ สมพ้อกับสมบัติศิลาจันทร์บ่ สองสมบัติชนกันเด้อมื้อแลงพี่น้องแมวล่าแมวล่าติดตามเด้อพี่น้อง ส่วนกาแฟเสดิร์ดบอสก็ยังขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อกับบอสโจโดยตรง ผู้เคลียร์ก็เคลียร์ผู้ปาดปูนก็ปาดไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาอันพาไปหาเจ้าของช่องจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ พ่อหวัดดีค่ะ
เอาเอาเอา
พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไร
โอ้เฮ็ด ฆ่าเวลาไปสลับก็แค่
อ้าว
เฮ็ดแนวใส่ปลา
เป็นแนวใส่ปลา
แม่น
มื้อแลงคือได้ยินข่าวว่ามีมาแมวล่าบ่
เอาว่างซะตัวละบ่มันสิเอาอาจารย์ไอ้ สมบัติมาบอก
สมบัติหยัง
สมบัติไอ้พิมลา
สมบัติชิมล่าพบกับสมบัติ
พิลาจันทร์
พิลาจันทร์ สองสมบัติเพียบพอกันพี่น้องมื้อแลงทางรายการแมวล่า
เออ
ม่วนกรุบทีบละพี่น้องมื้อแลงติดตามเด้อทางช่องใหญ่เพิ่น ทางช่องทางช่องใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ข้างห้องไงห้องไง
อืม เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปพี่น้องโอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้น หาเวลาไป พ่อเฮาว่าสิได้ปูนเหลือมาใส่หน้าบ้านเฮาแหน่หน้าครัวเฮาแหน่เพิ่นบัดไล่ไปแต่พี่เนาะ เพิ่นสิเอาจักบาทเนาะพ่อถ้าเทให้เฮาเนี่ย เอาปูนมาเทแลดซื่อๆดอกพรบ่เป็นขี้ตมแหม ยามฝนตก
อยากเด้ออยากเด้อ
อืม เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไป เราอยู่ซื่อๆบ่ได้เราอันนี้พี่น้อง เราหนหวยเราเลยต้องหาแนวเฮ็ดแนวทำ เฮ็ดจั่นก็จั่นไม้อัด
โอ้
จักสิได้จักมื้อ ส่วนทางพุ่นก็รถไถปรับที่อยู่พี่น้อง เทพุ่นละฮอดหน้าบ้านบอด หน้าบ้านบอดฮอดถนนใหญ่พุ่นพี่น้อง ลำบากหลายยามฝนตกฝนรินมา มันจืดมันแฉะมาเลดเปดปาดรถก็เปื้อนพอรถ ลมหัวกุดก็มาพอลมหัวกุด พ่อใหญ่สุรพลเลาก็ปรับที่อยู่พุ่น ไง เพราะว่าลมหัวกุดมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไส้ไส้กองนี่ดันมาแต่ไสนี่ ตะกี้คือบ่มีกองทราย อือ ผู้ใหญ่สุรพลดันดินทวนทวนอยู่ แดดก็พอแดดพี่น้องเอ้ย แดดจนแนมหยังบ่เห็น ซำพ้อให้พ่อใหญ่มาถ่ายคลิปเลาว่าข้อยบ่เห็นหุ่งเลาว่า แนมหยังก็บ่เห็นเลาว่า บอดทันตื่นบ่ มื้อแลงเด้อพี่น้อง มื้อแลงมื้อแลง แมวล่าแมวล่ามาแล้ว แมวล่าน้อย พบกับอ่าหมอแคนระดับโลก กับตลกระดับประเทศบ่พี่น้อง เพิ่นสิมาพ้อกันปะทะกันทางไลฟ์สดทาง เอ่อช่องใหญ่เพิ่นเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจว่าซั่น ติดตามกันแล้วกันพี่น้อง ได้ยินแต่บอดว่าเห็นเพิ่นลงลงเฟซอยู่เด้ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ บ่พอซ้ำ บ่พอซ้ำเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญเบิ่งแล้วอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้บ่ทันเข้ามาเบิ่ง ค่ะ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สำบายดีค่ะ